ขอบพระทัยและขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งที่มีไมตรีจิตพ,พร้อมพร้อมกันมาให้พรวันเกิด รวมทั้งให้คำมั่นสัญญาโดยประการต่างๆข้าพเจ้าขอสแสดงสนองพอรและไม่ตรีจิตดังนั้นด้วยใจจริงเช่นกัน บ้านเมืองของเรา มีความอึกแผ่นในชาติและต่างบำเพ็ญกรณีกิจ หน้าที่ให้สอดคล้องเกือคูดกันเพื่อประโยชน์ความ ควรจะจันตักในข้อนี้ให้มากและตั้งใจปรับลดตัวปฏิบัติงานให้สมฐานะและ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวมคือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย ตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงคุ้ครองรักษาท่านทุกคน ม,มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป